ทีี่่ไหนเนเยอยุธย,ยาล่มแล้วฝันไปเหรอตื่นได้แล้วอาหารเช้าเสร็จแล้วคุณปู่คะคุณแม่ของตะวาันให้เอาไข่ไก่สดมาให้คะ่ะดูหมือนว่าเมฆจะฝันถึงช่วงที่กรุงศรีอยุธยาล่มสลายแล้วละมัง้ง ล่มสลายก<ช>รุงศรีอยุธยาที่สวยงามนั่นหรอคะใช่ลูกเพราะเกิดศึกสงครามสงครามนี่ไม่ดีเลยนะครับมีแต่ความสูญเสียตะว,วันไม่อยากให้เกิดขึ้นเลยตะว,วันสงสารคนสมัยนั้นมันเป็นอดีตไปแล้วพวกเราที่อยู่ในปัจจุบันมีหน้าที่เรียนรู้และศึกษาสิ่งที่เกิดขึ้นนำบทเรียนมาปรับใช้เป็นประโยชน์กับปัจจุบันเขาเรียกว่าวิชาประวัติศาสตร์ยังไง่ะจ๊ะแต่หลานไม่ต้องเสียใจไปหรอก พราะหลังจากนั้นไม่นานก็มีจอมทัพผู้เกรียงไกรผู้หนึ่งท่านได้นําทัพพลทหารกล้าทั้งทัพบกทัพเรือไปรวบรวมผู้คนที่กระจัดกระจายเป็นชุมชนต่างๆให้รวมเป็นน้ําหนึ่งใจเดียวกันสถาปนาศูนย์กลางแห่งอํานาจขึ้นใหม่แทน,นาาอาณาจักรอยุธยาที่ล่มสลายในปีพุทธศักราช2310ภายใต้ชื่อกรุงธนบุรีสีมหาสมุทร ah และท่านผู้นั้นก็คือพระเจ้าตากสินมหาราช นอกเมืองจัตบูลสองเดือนหลังกรุงศรีอยุธยาล่มสลายเนี่ยเราทหารกล้าทำไมดูเหนื่อยล้ากระจังอย่าพูดเสียงดังสิเมฆพี่พี่เขาพักผ่อนอยู่พระยาจันทบูรณลสั่งลั่นดานปิดประตูเมืองเตรียมรับมือแล้วพระเจ้าข้า ด้วยเห็นว่าชัยภูมิที่ตั้งดีกว่าจึงไม่ยอมออกมารบแต่หากทัพขุนหลวงตากล่าถอยเมื่อใดขาศึกจากล้อมตีได้หลายทางเพราะชำนาญพื้นที่แต่หากตั้งทัพประจันหน้ากันต่อไปฝายแล้วก็จะขาดเสบียงอาหารทาหารที่ไร้เรี่ยวแรงก็มีแต่จะถูกจมตีเอาตามใจชอบเราะจะตีมือจตบูลในค่ำวันนี้ศึกครั้งนี้ต้องชนะเท่านั้นเมื่อไพร่ผลกินมือเย็นแล้วเสร็จ สั่งนายไพร่เทข้าวปลาอาหารที่เหลือทิ้งให้สิน้นปล่อยม้อข้าวม้อแกงอย่าให้เหลือเราจะไปกินมื้อหน้าด้วยกันที่ในเมืองในวันรุ่งพรุ่งนี้ถ้าตีเอามือไม่ได้ในค่ำวันนี้ก็ตายซะวนกัะทั้งทำพี่พี่ทเทข้าทิ้งทำไมไม่เสียดายหรอม้อข้าวม้อแกงก็ทุบทิ้งหมดทำแบบนี้ทำไมพวกเราทุกคนปลงใจแล้วว่ะ ต้องปราชัยในคืนนี้ยอมอดตายซสดีกว่าซึ่งชิงเมืองครั้งนี้จะแพ้ไม่ได้กกเเลยยสู้ๆนะคะทุกคนขอให้ชนะนะคะกูใจแล้วพระเจ้าตักสินทรงสั่งให้ทหารทุกมอกเข้ามอกแกงจะได้ฮึกเหิมพรรู้ว่าจะแพ้ไม่ได้เด็ดขาด พระมาหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชต่อแผ่นดินของเรามีมากล้นทรงรวบรวมผู้คนที่กระจัดก,กระจายเป็นชุมชนต่างๆให้รวมกันแบนน้ำหนึ่งใจเดียวกันทรงสถาปนากรุงธนบุรีขึ้นเป็นศูนย์กลางมาแทนกรุงศรีอยุธยาที่ล่มสลายไปทรงพระปรีชาสามารถในการรบทั้งทางบกและทางเรืออีกทั้งยังทรงปกป้องบ้านเมืองจากการลุกรานของข้าศึกในยามที่แผ่นดินเพิ่งจะฟื้นตัวจากภัยสงคราม ตลอดระยะเวลาที่ทรงครองราชกว่า15ปีด้วยพระอุสาหะและความกล้าหาญ <L an> นี่นายเมฆก,กำลังคิดเรื่องวิลกรรมทุบหม้อข้าวอยู่ใช่ไหมไม่ต้องเรียนแบบเลยนะฮิ <L an> <L an> <G> an> ไม่ทำหรอกหนาไม่ได้จะไปรบสักหน่อยเปรียบเทียบกับการทุบหม้อข้าวถ้าตั้งใจทำอะไรแล้วก็ต้องเด็ดขาดแน่วแน่ทำจนกว่าจะส้มเร็จเด็กๆเอาแนวคิดที่ไปใช้ในชีวิตประจำวันได้นะเช่นการเรียนหนังสืงอยังไงละ่ะ ถ้าตั้งใจจริงแบบสุเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชต้องสมเร็จแน่นอนการรันภัยวันนี้เหนื่อยมากเลยนะแต่ก็ทําให้รู้สึกคึกเขิมยังไงก็ไม่รู้จริงด้วยเวลาที่เจอกับปัญหาถ้าสู้ไม่ถอยก็จะเอาชนะได้บ้านเมืองของเราต้องการคนแบบนี้เยอะๆเพราะการต่อสู้ของสมเด็จพระเจ้าตากสินม,มหาราชทําให้ประเทศไทยเรากลับฟื้นขึ้นได้ใหม่ ถ้าไม่มีท่านก็ไม่รู้ว่าประเทศไทยจะเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันได้หรือไม่เราต้องเรียนรู้จากความกล้าหาญมุ่งมันของท่านถ้าตัดสินใจทําอะไรแล้วต้องทําจนสําเร็จฮ้ใครทุบหม้อข้าว ะวันดูรายการทีวีเขาบอกให้เขียนเรื่องความส่งประกวดเรื่องสถานที่ท่องเที่ยวในกรุงเทพแต่ตะวันไม่เคยไปกรุงเทพเลยตรงนั้นที่เป็นวังของในหลวงที่ยวติดกับวัดพระแก้วเรียกว่าอะไรนะคะพุกปูพระบรมมหาราชวังจักเก่งมากแก่นแก้วนี่มันแผนที่ของกรุงศรีอยุธยานี่พวกเจ้าเป็นใครเมตติกมาสุกสนบรรือนของข้า